สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆก่อน อันไหนผู้แข่งขันมีใครบ้าง ไปเข้าแถวเข้าแถวเลย เอา กระทิง กระทิงเป็นผู้ตัดสินเนาะ วันนี้เรามีรางวัลให้นะครับ มีรางวัลให้โดยน้องกระทิง มีรางวัลที่หนึ่งได้อะไรทิง
เลือกเอาหยังก็ได้ครับแต่เหลือไอ้
อ่า
ผมเอาตัวนี้ครับ
หมูน้ำ
ผมได้ที่หนึ่งขอขอนี่
ออกออกออกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอา
ขอนี่ผมได้ครับ
เดี๋ยวไปแข่งขันก่อน
ที่มันโกงบ่ที่มันโกงบ่
กูขอ กูขอบอลรับรางวัล
ตอนมาโรงเรียนใหม่
อ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาเบิ้ลเด้อได้รับก่อนหมู
อาเบิ้ลก่อนอาเบิ้ลเอา
มึงบ่ได้
เปิด เขายังไม่เปิดเลย
บ่ได้รางวัลที่เก้าเฮ้ยที่แปดบ่ได้รางวัล
เอา
ที่สองได้ที่สามได้
ไปเลย
กูก็ได้
โอ้
เป้ากูเป้ามันก็กูเป้ามันก็มี
เออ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 เอา มาลองวันนี้มีรางวัลให้ครับโดยน้องทิง ออดี้
ครับเฝ้ารางวัลไว้นำเด้อครับ
เฝ้าเฝ้า
เป้าขอดิ
เออเอาใหญ่ด้วยเอา เปิด
ไอ้
ออดี้ออดี้โอ้โห วันนี้ไกลเลยออดี้
โอ้ รางวัลนำสี่หนูขอ
ยกสูงสูง
ไปไป
ปล่อย เปิดไหมเปิดไหม สายหลุด อ่า เอาเอา รอบสองไปต่อคิวเลย
ครับโยนอะไรบ่
ไม่ได้
ของเขาป้าเขาลงเลย
กรรมการมาต้องไปเรียนน้ำเขา
ขอด้วยครับ
เอาตัวเบิ้งที่ละได้บ่ เอาสูงสูง
มีคนอยากได้รางวัลซ้ำ
โอ้ ขึ้นสูง
มันมันหายขวดอะดิเป้าเป้ามันหายขวดอะดิ
เนาะ
ผมครับผมได้รางวัลที่สองครับ
เดี๋ยวกรรมการจะตัดสินเอง
ที่สองแม่ไงไอ้ตามที่สอง
มึงมาเล่นก่อนไม่ได้เหรอ
เออคัดวันนี้เลยเอาวันนี้เลยจริง
อันน้อย
น้อยไม่ใช่คัดวันนี้เลยเอาใหม่เลย
นี่ครับ กลาง
ไม่เกินไปถอยถอยถอย
น่าขอเปลี่ยน แม่ทำไมเหรอ ว้าย
<laughs>
เนี่ยตัวตัวมันหาหัวไป
เออโตโต้หันมาทางนี้ดิ
มันเสียโยน
มันโยนได้กับวันเจี๊ยบเลยเหรอ
ปล่อย ปล่อย
ไปเลยโตโต้ ไป
เอาเป็น
<laughs> โตโต้
ของผมก็สูงจนผมมองไม่ผมมองไม่ทันเลยครับ
เออมองไม่ทันเลย
เอาเลยเอาดิ
เปิด
เออโซ่เปิด
ออดี้
มาเลย
ไอ ออดี้เปิดให้มันนานๆก่อน
ที่สองเอาไปครับ ครับที่สองเอาไป
เอาเลยเต็มเต็มหน้าผมเลยเอาเลย
ผู้กอบครับที่สองเอาไป
ว้าว
ที่สองอาจจะเป็น
ใครที่สอง
อ่า
ผมที่สามครับ
อาอาตามอาตามนี่แหละตูม
โอ้
ที่หนึ่ง
มึงน่ะละ
เอายังเด็ก
อ้าว
เด็ก เอาไปเลย
อาดีมมันจะได้ไหมที่สองนี่ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอออาดีมมีมีสิทธิ์ได้ที่สองอาดีมเอา
ผมไปอดีต
ตามมานานเรื่องเอาครับ
มา เดี๋ยวเขายังไม่มอบเลย
เขายังไม่ได้ตัดสินครับ ผมอยากได้โอนิก้าอัมบาลาบู
เบิ้ลจ้องไปแล้ว
งั้นขอด่า
โอ้โหไกล
เก็บไว้เหมือนเดิมน้ำเด้อ
อ้าวของอาตูมตาม
งั้น กระทิงกระทิงไหนมึงบอกว่าจะให้รางวัลที่หนึ่งกูไงกูให้มึงกินนะโตเกียว เกี่ยวเลย กูขอไอ้ตัวนี้แล้วกันมีด
ให้มันออกเองให้มันออกเอง
มึงไม่ต้องพูดหรอก
กล้ามาแล้ว
ให้ออกเออ
กูจะตัดสินเลย่
นี
เออกูไม่ได้
เอออาตามได้ที่สองตามได้ที่สอง
แม่กูจองตัวนี้
อาดีมได้ที่สาม
เฮ้ยผม
อาเบิ้ลได้ที่หนึ่ง
ดีกว่ากูพอดีกว่า
มีกี่รางวัล
กูรู้ได้ล่ะ
นี่เจ็ดรางวัล
เจ็ดรางวัลอ่ะคนที่ต่อไปอ่ะพบไปเล่นต่อที่ละ
รางวัลก่อนมูดึกแล้วหมดสามจบ
อ่ะอ่ะ อ่ะโตโต้เนี่ยที่สี่
ที่สี่ประเด็นรับรางวัล
นี่เดี๋ยวมีอยู่เลย
รางวัลตกใจ
เออโตโต้
กูเป้าครับผมยังไม่ได้แซงเลยนะพ่อผม
ผมไปออดีดีกว่า ออดีดี
อ๋อที่ที่สามอ่ะที่ห้า
ที่สามดีกว่า
เนี่ยว่าโตโต้ในที่หนึ่งอ่ะมันมันไกลอยู่นะ อ๋อดีที่สี่
เอาเลย เต้นฝากน้ำให้กูหน่อยไม่อยากหัวได้เนี่ย
อ้าวเตรียมมารับรางวัลเนอะทีนี้นะสุดท้ายแล้วนะนี่ รอบสุดท้ายแล้ว
คุณครูครับ
โอ้หมอนี่ที่หาที่หา
คุณครูครับ ตอนที่ว่า
อ่ะ
หมูแรงอยู่ครับ
อ้าว ออดี้ออดี้ ออดี้ได้ที่สี่
ของหน่อยผมมาแล้วครับ
เอาละเสร็จแล้วครบรอบแล้วครบรอบแล้ว
อย่าว่า
ประกาศรางวัลก่อนอ่าน
ที่หนึ่งอาเบิลที่สองตามที่สามดีม
ครับ
ที่สี่ออดี
อ้าวคนที่มีชื่อดังต่อไปนี้ อาเบิ้ลมายืน อาเบิ้ลเลือกเอารางวัลเลย อ่าอาต่อไปที่สองคืออาดีม
อ่ะอาตามได้กูที่สามที่สอง
ที่สองที่สองอาตามที่สองอาตาม
ที่สองอาตาม
อาตามมาเลือกตาม
ผมที่
คนที่สอง เอาเอาไหนเอาไหน
เร็วเร็วเร็ว อันนี้ไหม
เออเอาเออนั่นแหละไป ต่อไปคนที่สามคือใคร
ดิม
อดีมเลือกเอา
โอ้ไม่ยัง
อดีมเลือกเอา อ่ะ ต่อไปที่สี่ใครให้ที่สี่ด้วย ออดี้เลือกอะไร โอ้ออดี้ได้แล้ว ที่ห้าโตโต้ให้ให้ที่ห้าโตโต้ด้วย
โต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 
นี่ไงโตโต้เออ
เอาเหลือสองอัน
อ่า เหลือสองอัน อ่ะต่อไปนั่นไอคนนั้นชื่ออะไรนั่น ไอถือขวดใหญ่นั่น
นาย
อ่ะ
นาย
อ่ะนาย มารับรางวัล
เอาเพชรนี่เอาเพชร
นี่เอาดิ
เออเลือกอะไรนี่เอา
เอาได้อันเดียว
เอาเอาสติกเกอร์นั่นแหละ
งานว่างไว้ งานว่างไว้
เอาสิ
วางไว้สองอันเลย วางไว้สองอัน
เอาโซ่วะ
เออ
<laughs> อันไหนเอาผลการแข่งขันวันนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับโดยกระทิงแดงเป็นผู้สนับสนุน รางวัลอย่างเป็นทางการนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณไว้เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับขวัญเจริญ